เรื่องข้อเข่าตอนนั้นเป็นยังไงฮะ
เมื่อสมัยก่อนนี้ก็เวลาขับรถออกต่างจังหวัดนะคะ
อืม
หรือว่าเวลานั่งหน้าคอมนานๆหรือว่าเวลานั่งอย่างเงี้ยค่ะจะมีปัญหาที่ข้อเข่า
ข้างไหนฮะ
ข้างขวาค่ะ
ข้างขวาอ่าฮะเคยประสบอุบัติเหตุหรือว่าเล่นกีฬาอะไรมาก่อนไหมฮะ
ไม่ค่ะไม่ค่ะ
ไม่เคย
ค่ะ
อ่าฮะ
เวลาขับรถนานๆออกต่างจังหวัดก็ จะขยับไม่ได้ค่ะจะล็อก
เข่าล็อก
ขาแล้วก็ จะเสียวแป๊บขึ้นมาอย่างเงี้ยค่ะต้องนั่งนวดขณะขับรถตลอดเวลาอย่างเงี้ยค่ะ
ไม่เคยกระแทก
ไม่เคยค่ะ
ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุ
ไม่เคยค่ะ
แต่เวลาพอนั่งพับเข่านาน
มีปัญหาที่ข้อเข่าค่ะ
ๆนั่งขัดสมาธิได้ไหม
สมัยก่อนไม่ได้ค่ะตอนนี้ได้แล้ว
พับเพียบได้ไหมฮะตอนแต่ก่อน
ได้ค่ะแต่ว่าไม่ เป็นเวลานานๆไม่ได้ มันเหมือนมันมีปัญหา ตามข้ออะค่ะทุกส่วนตามข้อ
อ๋อตัวเองรู้สึกได้ว่าตามข้อก็มีปัญหาอยู่แล้ว
ค่ะมันจะปวดตามข้อใช่ค่ะมันจะไม่เป็นที่เข่าอย่างเดียว
ไม่ใช่เฉพาะเข่าอันเดียว อันนี้จะสันนิษฐานว่าเป็นอะไรดีฮะอาจารย์
สันนิษฐานยากค่ะ แต่ว่าการที่เราทำอะไรนานๆน่ะนะคะ
อืม
ค้างอยู่อย่างนั้นน่ะ โอกาสที่จะเกิดการล็อกมันมี
แต่นี่คือเจ็บหลายๆข้อ
นะคะ
มัน ปวดนะคะมันจะปวดตามข้อแขนข้อเข่าแต่ว่าจะเป็นหนักๆเวลาขับรถ ออกต่างจังหวัดมันจะ
คืออยู่ในท่าไหนนานๆ
ค่ะมันจะต้องอยู่ท่านั้นเลย
จะเจ็บ
ถ้าจะย้ายท่าก็ต้องยกขาขึ้นลงจากรถก่อน
โอ
แล้วก็ใช้เวลาสักพักแล้วถึงจะเดินได้ค่ะ
้ แต่ก็ใช้วิธี
ก็มีวันหนึ่ง
ประคองยังไงฮะ
ก็อยู่อย่างเงี้ยค่ะเวลาออกต่างจังหวัดก็จะ ช่วยยกขาลงค่อยๆพักแล้วก็เดินอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็มีปัญหามาตลอดนะคะ
อืม
แล้วมีวันหนึ่งพี่สาวก็เห็นอาการเขาก็บอกว่าเป็นอะไร ก็เลยบอกว่าปวดเข่าเนี่ยเวลานั่งนานๆหรือว่าขับรถหรือว่านั่งขัดสมาธินั่งสมาธิอะไรเงี้ยค่ะ
ครับ
เขาก็เลยบอกว่าเขาเอาบิมสีชมพูมาให้ลองทานดูค่ะ
อืม
ก็ทานดูช่วงอาทิตย์แรกก็ มากกว่าเดิมค่ะจะรู้สึกว่าเป็นมากกว่าเดิม
อาทิตย์แรกทานเข้าไปเป็นมากกว่าเดิม
ใช่ค่ะ
ทานวันละกี่เม็ดฮะ
เช้าสองค่ะเย็นสอง
เช้าสองเย็นสอง
เย็นสอง ค่ะ
กลับรู้สึกเป็นมากกว่าเดิม
เป็นมากกว่าเดิมแล้วก็บอกเขาว่าจะหยุดแล้วมันปวดมากกว่าเก่า
อ่าฮะ
พี่สาวก็บอกว่า ปกติเนี่ยเขาเห็นคนที่เขาทานบิมเนี่ยเขาจะเป็นอย่างนี้ทุกคน
เอาพี่สาวบอกว่าจะเป็นอย่างนี้
เขาบอกว่าให้ทน ค่ะเขาบอกว่าค่ะ
ให้ทนไปก่อน จริงไหมครับอาจารย์
เป็นไปได้เดี๋ยวผมอธิบายนะครับ
โอเคเดี๋ยวเราสักครู่
แล้วก็พี่สาวก็บอกว่าทนไปก่อนแล้วก็ทนอีกสักอาทิตย์หนึ่งถ้าไม่ดีขึ้นแล้วเขาจะพาเข้ามาที่ออฟฟิศอย่างเงี้ยค่ะ
อ๋อให้ลองทานไปสักอาทิตย์หนึ่ง
ค่ะ
แล้วเดี๋ยวมาดูซิว่าเป็นยังไงบ้างนะครับอาจารย์ครับเพราะอะไรครับ
ค่ะ
ทีนี้ อาการดีขึ้นหลังจาก2 อาทิตย์โอเคครับ คือต้องเรียนว่า เรามีข้อมูลค่อนข้างจะชัดเจน เกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องข้อขาข้อทั้งหลายแหล่
อืมอืม
ไม่ว่าข้อเสื่อมหรือข้ออักเสบนะครับ
ครับ
แคปซูลของเราเนี่ยมันช่วยได้อย่างดีนะเรามีข้อมูลทาง ภูมิคุ้มกันวิทยายืนยันชัดเจน
ครับ
คือจากการที่อย่างนี้ครับ คนที่เป็นข้อเสื่อมหรือ ข้ออักเสบเนี่ยนะครับ เม็ดเลือดขาวเนี่ยจะมีการหลั่งสาร 3 ตัวสาร 3 ตัวนี้นะชัดเจน TNF alpha interleukin 6 interleukin 17 มากผิดปกติ
ครับ
ก็เกิดอาการแพ้ภูมิตัวเอง
อือฮึ
นะนี่คือการ autoimmune ชนิดหนึ่งนะครับ เพราะฉะนั้นเมื่อมันเกิดขึ้นมันก็จะทำให้เกิดอักเสบตามข้อทั้งหลายนะครับ หน้าที่ของเราก็คือไปลดการหลั่งสาร 3 ตัวนี้ให้มันน้อยลง
อ่าฮะ
ให้มันสมดุลซะ
อ่าฮะ
เพื่อจะดูให้ภูมิคุ้มกันให้สมดุล
ครับ
แล้วก็ดูแลอาการเหล่านั้นนะครับ ก็ สีชมพูของเรา มันจะลดสารทั้ง 3 ตัวนี้ได้อย่างชัดเจนนะครับ ถ้าเราให้ใช้ 4 แคปซูลต่อวัน
อืม
เป็นเวลา 15 วันนะครับ ผมอยากจะบอกว่ากราฟนี้วัดวันที่ 15 นะครับวันที่
อือฮึ
15 เดี๋ยวผมจะย้อนกลับมาวันที่ 7 วันที่ 15 เนี่ยเราจะพบว่ามีการลดลงของสาร 3 ตัวนี้ชัดเจนมากๆนะครับ
ครับ
เอาตัวที่ลดลงไปมาเอาแยกออกมาให้เห็นนะครับ 3 ตัวนี้คือตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบนี่นะครับ
อ่า
วันที่ 15 เนี่ยเปรียบเทียบกับ นี่คือสิ่งที่เราจะวัดได้จากคนกินแป้งเป็นตัวควบคุม
ครับ
ถ้ากินแคปซูลสีชมพูของเรา มันหลั่งแค่นี้ ตัวนี้ทำให้เกิดการอักเสบรุนแรงมาก
อืม
TNF alpha นี่นะครับ
ครับ
แล้วก็ตัวนี้ก็ทำให้เกิดการอักเสบเหมือนกัน เนี่ยเปรียบเทียบกันแล้วลดลงชัดเจนนะครับ แต่ต้องบอกว่า นี่คือวันที่ 15 ครับ
15ก็คือ2 สัปดาห์
วันที่ 7 อะไรเกิดขึ้นเราไม่รู้เราไม่ได้วัด เพราะฉะนั้นถ้าหากว่าเกิดอาการอย่างนี้เนื่องจากมีความพิเศษของคนบางคน
อ๋อ ครับ
คือสิ่งที่เราให้รับประทานเนี่ยมันเป็นแคปซูลของสารสกัด 5 ตัว
อืม
มังคุดงาดำถั่วเหลืองฝรั่งบัวบก แล้วแต่ละตัวแต่ละสารสกัดเนี่ยมันประกอบด้วยองค์ประกอบหลายตัวอีกเหมือนกัน เพราะนั้นเป็น biological system คือระบบชี
อืม
ววิทยา
ครับ
ที่เราให้กับร่างกายเข้าไป
ร่างกาย
ไม่ใช่ยาตัวใดตัวหนึ่ง
อืม
เพราะระบบการออกฤทธิ์ของมันเนี่ยมันก็จะไปทำงานกับระบบร่างกายโดยรวม
อาจมีปฏิกิริยาอื่นๆด้วย
ครับ ถามว่าวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3 อะไรเกิดขึ้น รับตรงๆว่าไม่รู้ นะฮะรับตรงๆว่าไม่รู้
ครับ
แต่ที่เราวัดวันที่ 15 เรารู้ว่ามันอะไรเกิดขึ้นนะครับ
อืม
สำหรับคนที่บอกว่าอาการปวดขึ้นวันที่ 1 วันที่ 2 วันที่ 3เราเจอบ่อยนะครับ
ครับ
ก็คงจะเกิดขึ้นเนื่องจากว่าไอ้การสร้าง TNF alpha และการลดลงมันยังไม่ชัดเจน
อืม
แต่มีการสร้างตัวที่ทำให้เกิดอาการอักเสบอาจจะมีการ
ครับ
สร้าง interleukin 17 เกิดขึ้นหรือเปล่านะครับในวันที่ 1 วันที่
อยู่ในกระบวนการของมันอยู่
2 อยู่ในกระบวนการที่จะเป็นการปรับภูมิคุ้มกันให้สมดุลอยู่
ครับ
แล้วก็ไปสมดุลคือเอาให้ชัดเจนคือวันที่
ประมาณวันที่15
15 นะครับ แล้วเราก็จะได้ผลตรงนี้ เพราะฉะนั้นทุกรายนะครับ ถ้า 15 วันแล้วมันไม่ลด
อืม
ไม่ลดอาการอักเสบแสดงว่าไม่ถูกละไม่ถูกโรคละ
คือเพราะฉะนั้นถ้าจะอธิบายได้ง่ายๆก็คือสำหรับคนที่บริโภคบิมสีชมพูถ้าจะให้เห็นผล
ครับ
ตามอาการนั้นๆควรจะใช้เวลาอย่างน้อย2สัปดาห์
ครับ ครับด้วยเหตุที่เรามีผู้บริโภคที่มีอาการ ปวดมากขึ้นในระยะแรกจานใช้2เม็ด2แคปซูลเช้าและ2แคปซูลเย็น
ครับ อืม
เราจึงได้มีการแนะนำว่าเพื่อให้แน่ใจสำหรับคนที่ไม่ ให้มีปัญหานะครับ
ครับ
ก็ใช้3วันแรก วันละ1แคปซูลเช้า1แคปซูลเย็นนะฮะ
อ๋อ
แล้วหลังจากวันที่4ถึง4แคปซูล
ครับ
แล้วก็หลังจาก7วันไปก็4แคปซูลเมื่อไหร่ก็ได้
อืม
คือตอนนั้นเราเชื่อว่ามีการลดการอาการอักเสบแล้ว
ครับ
นะครับแล้วก็เริ่มใช้เยอะขึ้นได้แต่ถ้าอยู่ๆคนที่มีปัญหาอย่างคุณธนพรนะครับ
อืม
ก็ใช้4แคปซูลมันอาจจะมีปัญหาที่เรายังไม่เข้าใจนะครับ
ครับ
ก็เป็นเช่นนี้ครับนะฮะเพราะฉะนั้นก็วันที่ 15แล้วก็ดีขึ้นก็ดีแต่ถ้าวันที่15ไม่ดีขึ้นเนี่ยผมคงปวดหัวแย่เลย
อืมเข้าใจแล้วนะฮะ อ่าฮะ <laughs> ยังหาคำตอบให้อยู่นะฮะอ่ะก็หลังจากนั้นก็ดีขึ้นจริง
ครับ
ดีขึ้นค่ะดีขึ้นเรื่อยๆทุกวันนี้ทานเหลือวันละแคปซูลค่ะ
แล้วทุกวันนี้ยังทาน หรือว่าละแคปซูล
ค่ะ
อาการเจ็บตามข้อต่างๆดีขึ้นไหมฮะ
ไม่มีแล้วค่ะ
ไม่มี
ค่ะตอนนี้ขับรถออกต่างจังหวัดได้
มิ อืม
ทำอะไรได้ไม่นั่งมานั่งปวดตามข้อตามอะไรอย่างเงี้ย
มีได้ไปหาหมอไปตรวจอะไรเกี่ยวกับเรื่องของโรคข้ออะไรตามที่เรากลัวไหมฮะ
เมื่อก่อนเคยคิดว่าถ้าไม่หายจะไปค่ะตอนนี้ไม่ได้ไปแล้ว
ไม่ได้ตรวจเลยแสดงว่าไม่มีอาการปวด
ค่ะ ค่ะ
มารุกเร้าเลย
ไม่เคยเลยค่ะ
ไม่เคยเลยนะครับอ่ะก็สุขภาพแข็งแรงดีแล้วนะครับอย่างนี้ก็ควรจะมาทานสูตรสีเขียวได้ใช่ไหมอาจารย์
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะ
ตอนนี้สีชมพูอยู่วันละเม็ดใช่ไหมครับ
ใช่ค่ะแล้วก็สีเขียวตอนนี้เช้าเริ่มตอน2 เม็ดค่ะ
อ๋อถูกต้องเลย
ก็ปรับแล้ว กลายเป็นหมอรักษาตัวเองแล้ว
คือเช้าเป็นสีเขียว2เม็ด
ค่ะ
แล้วก็มาสีชมพู
ตอนเย็น1 เม็ด
ก่อนนอน1 เม็ด
คือต้องอธิบายอย่างนี้ครับสีเขียวจริงๆเนี่ยถ้าหากว่าทานตอนต้นไม่ได้นะอย่างกรณีเนี่ยผมมาทานสีเขียวในต้นที่ปวดระบมเลย
ค่ะ
เออ
อะนะผมคงจะ ถูกสาปแช่ง <laughs> ไม่ได้ผุดได้เกิดแน่นอนแต่ว่าโชคดีว่าไปทานสีชมพูก่อน
<laughs> ครับ
แล้วหลังจากนั้นอาการอักเสบหายไปแล้วจึงได้มีการใช้สีเขียวซึ่งมีความสามารถในการสร้างมวลกระดูกเช่นกัน โดยมวลกระดูกอ่อนก็สร้างได้เพราะสิ่งที่เราใส่เข้าไปมันเหมือนกันกับที่สูตรสีชมพู
อืม ครับ
คุณสมบัติมันเหมือนกันแต่ว่าในการปรับระดับภูมิคุ้มกันนี่มันแตกต่างกันนะครับ
อืม
ไอตอนนี้สีเขียวสร้างมวลกระดูกช่วยสร้างกระดูกอ่อนแล้วก็ยังไปสร้างเม็ดเลือดขาวเพชฌฆาต
อืม
ให้มีความสามารถมากขึ้นเพราะนั้นก็จะป้องกันอาการติดเชื้อ
ครับ
ไข้หวัดมันก็จะไม่เคยเป็นหวัดก็ไม่เคยเป็นนะครับ
อืม
แบคทีเรียก็เข้าไปในร่างกายแล้วก็จะถูกน็อกหมดอะนะครับ
ครับ เอาละก็จะมีสุขภาพแข็งแรงอย่างต่อเนื่องนะครับขอบคุณมากครับ
และผมเชื่อว่า อาจจะอย่างหนึ่งที่ทำให้เธออยากกินสีเขียวมากๆก็คือคนเขาบอกว่าผิวสวยขึ้น
ใช่ค่ะ
ใช่ไหม
ผิวสวยขึ้นนะฮะ
ใช่ค่ะ
ยินดีด้วยครับยินดีด้วยครับก็ทานต่อเนื่องได้นะฮะก็ไปดูแลเรื่องของผิวพรรณนะครับ